รูปดอกเข้าเหมือนกันหมดเลย นะคะ ไม่มีข้อยกเว้นอะไรต้องเข้าเหมือนกันก่อน เพราะว่ามันจะเป็นฟอร์มของมันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ต่อนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม ชั้นเท่าเดิมนะลูก นี่นะคะ นี่เลย ใช้ได้ไหม เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็จะใช้5กลีบให้รอบ โดยใช้กลีบขยายขึ้นนิดนึงนะคะ เราก็เริ่มต่อไปเลยค่ะลูก ต่อไปเลยนะคะ ไม่ต้องนี่กังวลอะไร พอตัวนี้เริ่มแบะกลีบออกมา เริ่มออกมาสูงขึ้นนิดนึงได้ หรือว่าเท่าเดิมก็ได้นะลูก เนี่ยตัวนี้เอานี่ให้ชนกัน นี่ค่ะ นี่นะคะ เก็บข้างล่างเลย พอเก็บข้างล่างตัวนี้ถามว่าหยุดได้ไหม หยุดได้ หยุดได้นะคะ ถ้าเป็นดอกตูมหยุดได้แล้วก็ใส่กลีบเลี้ยงเข้าไปเลยนะคะ แต่เราไม่หยุดเราจะต่อนะคะ เวลาวางบนให้หนูสั่ง ให้หนูดูว่า เวลาใส่กาวเนี่ยหนูต้องใส่ให้ชิดนะลูกนะ เพราะไม่เช่นนั้นกาวมันจะไม่ไหลออกมานะคะ กลีบนี้ก็คือหนูก็วนครึ่งกลางกลีบไปก็ได้ค่ะ ครึ่งก่อน เอาครึ่งครึ่งก่อน ให้มันซ้อนกันให้มากๆก่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะห่างเกินไป มันจะได้แค่3กลีบ ถามว่า3กลีบผิดไหมไม่ผิดนะคะ มันอยู่ที่ฟอร์มที่เราต้องการ อันนี้ก็คืออย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหม เราต้อง ให้เขาเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้เขาแน่นๆ ไปเรื่อยๆนะคะ ฟอร์มเขาถึงจะสวย เอียงปะเนี่ย นี่นะคะ อันนี้กลีบที่เท่าไหร่แล้วคะชั้นนี้ 4ป่ะ
ค่ะ สี่
4นะคะ ชั้นนี้4แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ดึงข้างบนนะ เราจะดึงข้างล่างให้ชิด หรือว่าดึงตรงข้างตรงกลางค่ะลูก เพราะถ้าเราดึงข้างบนปุ๊บเนี่ย มันจะมีปัญหา ไอ้ด้านล่างเนี่ย มันต้อง ติดกันไว้นะคะ อันนี้ครูจะติดให้เขาอยู่ก่อนนะคะ ติดข้างในไว้ก่อน ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเราสามารถขยับเขาได้อีกนิดนึงนะคะ ตัวเนี้ย นี่ค่ะ เพราะข้างล่างนี่เขาจะเด้งนิดนึง เพราะว่าเขาจะมีความแข็งของเขาอยู่นะคะ ประมาณนี้ เห็นไหม มันก็จะเริ่มเป็นบานๆออกมาอย่างนี้ นิดนึงนะคะ โอเคไหม อันนี้กลีบสุดท้ายใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราจะเอากลีบใหญ่เลยได้ไหมอย่างเงี้ย ครูต้องการก็คือให้เขากลีบเท่ากันก่อน5กลีบนะคะ เขาจะเป็นทรงนี้ โอเคไหม พอเขาเป็นทรงนี้ปุ๊บมันจะสวยละ มันจะเป็น5กลีบ อันนี้เป็นดอกแย้มได้แล้วนะคะ คือชั้นเนี้ยเป็นดอกแย้มได้เลยนะคะ ไม่ต้องบานมาก แต่เป็นดอกแย้มนะคะ นี่ค่ะ เปิดตรงนี้นิดนึง 5กลีบหรือยังคะ 5แล้วนะ จะซ้อนกันก็ได้ หรือว่าจะทับเข้าไปก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะต้องบานต่อไปอีกนะคะ อันนี้หนูก็ขยุ่มปลายมาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแบบเนี้ยหนูมัดได้ไหม มัดได้นะ มัดโคนก็ได้นะลูกนะ ด้วยได้นะคะ ทีนี้ครูจะใส่กลีบใหญ่สุดแล้วนะ ใหญ่สุดตัวนี้เราจะใช้อยู่กับ 4-5 กลีบนะคะ อยู่ที่เรา อยู่ที่ความพอใจ เวลาเราวางเราดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ กลีบนี้จะเป็นอย่างนี้ เวลาเราวางเข้าไปปุ๊บเนี่ย ให้เขามีจังหวะออกมาบานนิดนึง หรือว่าจะเท่ากันก็ได้ชั้นนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาแบะเกินไปหนูทำยังไง ให้หนูใช้วิธีนี้ขยุ่มปลายตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อกดให้เขามีฟอร์ม อย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม มันจะดูเราง่ายขึ้น ค่ะ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะ ไม่ผิดนะคะ อยู่ที่เรา เริ่มให้แล้วนะคะ ใส่ตรงข้ามไปก่อนเลยค่ะ ไม่เป็นไร นี่ค่ะ เรากดข้างนี้ลง ด้านข้างนี้ก็ได้ค่ะ เก็บมุมเข้าไปนิดนึงนะคะ แบบนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ อันนี้เราจะทำให้แบบไม่ต้องบานใหญ่มากนะคะ เราก็ใช้กลีบนี้ เราก็จะวนไปค่ะ กลีบช่วงนี้ไปนะคะ ก็คือเท่าๆเดิม ประมาณสับปากไปเรื่อยๆค่ะลูก นี่นะคะ ยากไหม ไม่ยาก แต่จะสวยยากนิดนึง มันจะสวย ไม่ยากแต่จะสวยไหม อะไรอย่างเงี้ย เป็นไร ค่อยๆทำไปนะ คือมันสามารถ แต่ตัวนี้ไม่ค่อยแนะนำให้รื้อนะคะ เวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ย รื้อออกมาปุ๊บเนี่ยเขาจะฉีกนะ ไม่แนะนำให้แบบดึงออกมา มันไม่เหมือนกระดาษสาไม่เหมือนคนอื่น ว่าดึงออกมาปุ๊บเนี่ยกลีบเขาจะขาด เพราะตอนเนี้ยของเขาเราเข้าขณะที่มันหมาดๆอยู่ ไม่ กี่กลีบแล้วลูก 4แล้วใช่ไหมคะ 5แล้วยัง 5แล้วนะคะ อันนี้คือ5กลีบ ทีนี้เริ่มไหลลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ทีนี้เริ่มจะลงต่ำแล้วนะคะ ตัวนี้ถ้าจะให้ดีหนูจะใช้ได้มัดเพิ่มก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมัดเพิ่มทีหลังนะคะ อันเนี้ยเอาเนี้ยกลีบเล็กแล้วนะคะ ทีนี้เริ่มไหลลงมาข้างล่างละ จริงๆเราจะใช้เล็กเลยไหม ก็ยังไม่ต้องใช้เล็กเลยก็ได้ค่ะ ใหญ่หน่อยก็ได้ลงมาตามนี้ หรือว่าหนูจะใช้ไซส์ใหม่ตามลงมาก่อนก็ได้ เนี่ยค่ะ หนูก็จะใช้ไซส์นี้ลงมา แต่ไม่ใช่เล็กมากนะคะ ประมาณนี้นะ มันก็จะบานออกมา โอเคไหมคะ ใช้ไซส์นี้เลย5กลีบให้รอบเลย มันก็จบแล้วค่ะ ดีนะ เอาแล้วนะคะ อันนี้เราจะไม่ให้สูงมากนะคะ คือต้องให้เขาอยู่ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หน้าดอกเขาก็จะบานต่ำลงมานิดนึงนะลูก ชั้นนี้จะต้องต่ำลงมานะ ไม่เท่ากัน เพราะต่ำลงมาเพื่อให้เขาเป็นกลีบรองอยู่ข้างล่างค่ะ กลีบรองบานนะคะ เขาก็จะลงมาอย่างนี้ค่ะ แต่จะให้ดีหนูต้องให้เขาแบบ อยู่ระหว่างสับหว่างกันนะลูกนะ ให้เขาสับหว่างกัน นี่ค่ะ สับหว่างระหว่างกลีบเรา มันจะได้ดูเป็นชั้นๆ ไม่งั้นกลีบของเรามันจะเท่ากันหมดเลย ไม่สวยนะคะ มันสามารถเสริมได้นะลูก มันสามารถเสริมกลีบของเราได้นะ ถ้าคิดว่าของเรายังไม่สวยดี เราแต่งกลีบได้อีกไหม โดยการเพิ่มกาวเข้าไปติดกาวไปเพิ่มนิดหนึ่งนะคะ อันนี้จะครบ5แล้วนะคะ พอครบ5แล้วปุ๊บมันก็จะครบรอบของเขาละ เสร็จแล้วเราก็จะ เก็บกลีบเลี้ยงแล้ว อย่างนี้โอเคไหม หน้าตาเป็นยังไงคะ พอใช้ได้ไหม หน้าตาพอใช้ได้แล้วเนาะ โอเค ถ้าพอใช้ได้เราก็ดูกลีบมันว่ามันตกแต่งสวยหรือยัง เสร็จแล้วหนูก็ใช้วิธีการโดยการใช้ อันนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะใช้ กลีบเลี้ยงเลยนะคะ ดูนะ เราจะใส่กลีบเลี้ยงยังไง อันนี้เราใส่กลีบเลี้ยงนะคะลูก แตะกาวแล้วก็ใส่กลีบเลี้ยงไปทีละกลีบ นะคะ พอใส่กลีบเลี้ยงปุ๊บเนี่ยดอกไม้ของเรามันก็จะสมบูรณ์ละนะคะ พอสมบูรณ์แล้วทำไงต่อ ทีนี้เรามีใบที่เหลืออยู่เราจะต้องใส่ใบให้เขานะคะ ขอครูลืมฟอระเทปหยิบฟอระเทปครูได้ตรงนั้น นี่นะคะ ดอกของเราก็จะเป็นอย่างนี้ พอเสร็จแล้วก็พันฟอระเทปไปนะคะ แล้วก็ เตรียมใบไว้ ใบนี้มันจะเข้าได้อย่าง ใบเดียวก็ได้หรือ3ใบก็ได้นะคะ แต่ครูจะเข้าใบเดียว เพราะว่าเราจะใส่กระถางเล็กๆนั่นเองนะคะ เราต้องดูว่าจริงๆธรรมชาติมันเป็นยังไง มันเข้าใบแบบเนี้ย แต่ว่าให้เข้าตรงข้ามกัน นะคะ สัก2-3ใบก็พอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจัดกระถางเล็กๆ เราจะไม่ใส่ใหญ่นะคะ เตรียมมาอย่างนี้ โอเคไหมคะ พอได้ไหมลูก โอเคไหม สวยไหม หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็ลองเอามาดูสิคะ ดอกตูมมาให้ครูดู แล้วหนูก็จะได้เป็นดอกแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยที่ครูว่า นี่นะคะ เนี่ย เห็นไหม ดอกตูมก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้มันอยู่ที่เราแล้วว่าเราจะเลือกเท่าไหร่ มันจะเริ่มต้นมาเหมือนกัน แต่เวลาหนูเริ่มต้นหนูต้องรู้ว่าถ้าตูมปุ๊บเนี่ยอย่าให้โฟมมันใหญ่เกินไป โอเคไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มันโดนอากาศเยอะเนี่ย เวลามันชื้นเนี่ย เราต้องพ่นเคลียร์เพื่อเคลือบไม่ให้มันเกิดรา โอเคนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ